ำไมถึงไม่ควรใส่รองเท้าที่มีแผ่นคาร์บอนซ้อมทุกวันครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ารองเท้าที่มีแผ่นคาร์บอนเนี่ยตัวแผ่นคาร์บอนของตัวรองเท้าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะถูกดีไซน์ครับออกมาเพื่อทำให้เสริมแรงดีดแรงเด้งของตัวรองเท้านั่นเองครับซึ่งพอตัวรองเท้ามีแรงดีดเด้งที่มากขึ้นเนี่ยแน่นอนครับมันก็จะทำให้นักกีฬาเนี่ยมีประสิทธิภาพในการวิ่งที่มากขึ้น สามารถวิ่งได้เร็วมากยิ่งขึ้น โดยที่ใช้กำลังตัวเองน้อยลงนั่นเองครับแต่ผลเสียของรองเท้าคาร์บอนครับแน่นอนครับพอมันมีแรงดีดเด้งมากขึ้น แน่นอนว่าแรงกระทำครับที่มีผลต่อกล้ามเนื้อหรือข้อต่อต่างๆของส่วนร่างกายเนี่ยย่อมมากตามขึ้นไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรองเท้าที่มีแผ่นคาร์บอนเนี่ยถ้าเราใช้เป็นประจำทุกๆวันนะครับมันมักจะก่อให้เกิดอาการบาดเจ็บได้ครับมันอาจจะไม่ได้ก่อให้เกิดอาการบาดเจ็บเลยในทันทีนะครับแต่ว่าจะเป็นในลักษณะที่เป็นการสะสมแรงกระทำไปเรื่อยๆจนในที่สุดเราอาจจะเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยรองเท้าที่แผ่นคาร์บอนครับมักจะเป็นรองเท้าที่ถูกดีไซน์ให้มีการลดทอนส่วนต่างๆออกไปค่อนข้างมากนะครับอย่างเช่น support ของตัวรองเท้าเนาะไม่ว่าจะเป็น upper หรือว่าในส่วนของพื้นยางก็ตามนะครับนั่นส่งผลทำให้ความคงทนของตัวรองเท้าเนี่ยน้อยลงตามไปด้วยนะครับโอเคครับบางคู่เนี่ยตัวยางเนี่ยอาจจะมีความทนมากอย่างเจ้าตัวนี้ครับเจ้า Apex Bit Swift เนี่ยตัวนี้ยางทนมากๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตัวโฟมครับเมื่อมันผ่านการกระทำเป็นเวลานานเนาะเราใช้มันบ่อยๆเราวิ่งมันบ่อยๆเนี่ยแน่นอนว่าพวกซูเปอร์โฟมพวกนี้เนี่ยจะมีการเสื่อมประสิทธิภาพลงค่อนข้างไวกว่าโฟมปกตินั่นเองครับและสุดท้ายครับการใส่รองเท้าคาร์บอนบ่อยๆเนี่ยมันมักทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราวิ่งเร็วอยู่ตลอดเวลาครับบางครั้งเราไม่ได้จำเป็นต้องวิ่งเร็วตลอดเวลาเนาะแบบ สมมุติ 1 สัปดาห์เนี่ยเราควรมีวันที่เราวิ่งเร็วเนี่ยอยู่ประมาณวันถึง2วันเองด้วยซ้ำนะครับส่วนวันปกติเนี่ยควรเป็นวันที่แบบเป็น daily แบบสบายๆชิลๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันทำให้เราวิ่งเร็วตลอดเวลาเนี่ยแน่นอนโอเคอย่างกลับไปข้อแรกครับมันทำให้เราเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บที่มากขึ้นครับ2ครับพอเราวิ่งเร็วตลอดเวลาเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดการ overtrain เนาะแล้วก็3ครับมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเรา spoil ขาตัวเองครับเพราะมันจะพาเราไปเร็วตลอดเวลาและก็4ครับเราจะไม่อยู่ในโปรแกรมที่เราควรจะเป็นเนาะบางทีแบบเราควรที่จะวิ่งช้าแต่กลายว่ารองเท้ามันพาเราไปเร็วทำให้เราเหนื่อยเร็วมากยิ่งขึ้นเป็นการทำลายไมโตคอนเดรียในร่างกายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรองเท้าคาร์บอนเนี่ยผมแนะนำว่าในการใช้งานเนี่ยผมว่าเอาไว้ใช้ในการใส่ลงการแข่งขันหรือนำไปใช้ซ้อม speed work เท่านั้นเพียงพอแล้วนะครับในการวิ่ง Daily Trainer ประจำวันทั่วๆไปเนี่ยวิ่งแบบเรื่อยๆช้าๆเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องนำรองเท้าคาร์บอนมาใช้แต่อย่างใดครับ